สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนค่ะ กลับมาพบกับคาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูนุ่นค่ะ อาทิตย์นี้ครูนุ่นจะมาสอนเรื่องของแม่เกอวนะคะ แต่เอ๊ะนักเรียนทราบไหมคะว่าแม่เกอวคืออะไร ถ้ายังไม่ทราบ เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ แม่เกอวนะคะคือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเราเห็นวอแหวนอยู่ข้างหลัง เราจะคิดว่าเป็นแม่เกอวทั้งหมดก็ไม่ใช่นะคะ เรามีข้อควรจำคือคำที่ประสมด้วยสระอัว เช่นคำว่า ตัว กลัว รั้ว จะไม่ใช่คำที่อยู่ในมาตราแม่เกอวนะคะ เพราะเป็นตัววอแหวนอยู่ในสระอัว ถือว่าเป็นสระไม่ใช่ตัวสะกดนะคะ เรามาดูคำศัพท์น่ารู้ในแม่เกอวกันค่ะ ให้นักเรียนออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ แวววาว ข่าวคราว ข้าวเหนียว แพรวพราว แมวเหมียว เกรียวกราว ดวงดาว เจ้าสาว เหลวไหล บิดเบี้ยว ซีดเซียว เชี่ยวชาญ ผิวหนัง รวดเร็ว โดดเดี่ยว เก่งมากๆค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนได้รู้ความหมาย ได้รู้คำศัพท์ในแม่เกอวไปแล้ว คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ลองทำนะคะ ในหนังสือภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้าที่ 31 มีข้อ 5 และข้อ 6 ค่ะ ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ แล้วคุณครูจะมาเฉลยในวันศุกร์ค่ะ สุดท้ายนี้ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ และดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ